ตำนานการกำเนิดวันสงกรานต์ ตำนานการเกิดวันสงกรานต์กล่าวไว้ว่า ก่อนพุทธกาลมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่งอายุเลยวัยกลางคนแต่ก็ยังไร้ทายาทสืบสกุลซึ่งทำให้ท่านมหาเศรษฐีทุกข์ใจเป็นอย่างมากข้างรั้วบ้านท่านมหาเศรษฐีมีชาวบ้านครอบครัวหนึ่งซึ่งมีหัวหน้าครอบครัวเป็นนักเลงสุราถ้าวันไหนร่ำสุราสุดขีดก็จะพูดเสียงดังแสดงวาจาเยาะเย้ยถากถางท่านมหาเศรษฐีและมีการสบประมาทบ่อยครั้งในความมีทรัพย์มากแต่ไร้ทายาทสืบสมบัติวันหนึ่งเศรษฐีจึงถามว่าท่านมีความขุ่นเคืองเรื่องอะไรจึงแสดงอาการเยาะเย้ยถากถางสบประมาทครอบครัวของเราอยู่บ่อยครั้งเฒ่านักดื่มจึงตอบว่าถึงท่านมั่งมีสมบัติมากมายก็จริงแต่เป็นคนมีบาปกรรมท่านจึงไม่มีบุตรตายไปแล้วสมบัติก็ตกเป็นของคนอื่นหมดสู้เราก็ไม่ได้แม้เราจะยากจนแต่ก็มีบุตรคอยดูแลรักษายามเจ็บไข้ได้ป่วยและรักษาทรัพย์สมบัติเมื่อเราสิ้นใจไปนับแต่บัดนั้นเศรษฐียิ่งมีความเสียใจจึงพยายามไปบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์เพียรพยายามตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรทำเช่นนี้เป็นเวลาติดต่อกันถึงสามปีแต่ก็ยังไม่มีบุตรตามที่ตนปรารถนาจนมาถึงวันหนึ่งซึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์สงกรานต์ท่านเศรษฐีก็พาข้าทาสบริวารของตนมาที่โคนต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่บนฝั่งแม่น้ำซึ่งเป็นที่อาศัยของนกทั้งหลายท่านเศรษฐีให้บริวารล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาดถึงเจ็ดครั้งแล้วจึงหุงข้าวสารนั้นเมื่อสุกแล้วยกขึ้นบูชาพระไสยเหล่าเทพเทวดาที่อยู่บริเวณนั้นได้เห็นเกิดความสงสารจึงขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ทูลขอบุตรแก่มหาเศรษฐีพระอินทร์จึงบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งชื่อธรรมบาลลงมาเกิดในครรภ์ของภรรยาท่านมหาเศรษฐีเมื่อครบกำหนดภรรยามหาเศรษฐีก็คลอดบุตรเป็นชายเศรษฐีจึงตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมารเพื่อตอบสนองพระคุณเทพเทวาท่านมหาเศรษฐีจึงสร้างปราสาทสูงเจ็ดชั้นถวายเทพต้นไทรเมื่อธรรมบาลกุมารเจริญวัยขึ้นเป็นเด็กที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมรอบรู้ในวัยเพียงเจ็ดขวบก็เรียนจบไตรเพทและในขณะนั้นยังมีเทพองค์หนึ่งชื่อท้าวกบิลพรหมได้ยินกิตติศักดิ์ทางสติปัญญาอันยอดเยี่ยมของเด็กน้อยผู้นี้จึงได้คิดทดลองภูมิปัญญาโดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันจึงถามปัญหาสามข้อถ้ากุมารน้อยแก้ปัญหาทั้งสามข้อได้กบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนเองบูชาถ้าเด็กน้อยธรรมบาลแก้ไม่ได้ก็จะต้องตัดศีรษะเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้เช่นกันปัญหาทั้งสามข้อนั้นมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งตอนเช้า ราศีคนอยู่แห่งใด ข้อที่สองตอนเที่ยงราศีของคนอยู่แห่งใดและข้อที่สามตอนค่ำราศีของคนอยู่แห่งใดเมื่อได้ฟังปัญหาแล้วเด็กธรรมบาลไม่อาจทราบคำตอบในทันทีได้จึงผลัดวันตอบปัญหาไปอีกเจ็ดวันและเวลาก็ได้ล่วงเลยไปจนถึงหกวันธรรมบาลกุมารก็ยังคิดหาคำตอบปัญหานั้นไม่ได้จึงหลบออกจากปราสาทหนีเข้าป่าไปนอนพักเอาแรงใต้ต้นตาลขณะนั้นบนต้นตาลก็มีนกอินทรีคู่หนึ่งอาศัยอยู่นางนกอินทรีถามสามีว่าพรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนนกอินทรีผู้เป็นสามีก็ตอบว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องบินไปไกลเพราะจะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมารซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมตัดหัวเนื่องจากยังไงก็แก้ปัญหาไม่ได้นางนกอินทรีผู้เป็นภรรยาถามต่อไปว่าปัญหานั้นมีว่าอย่างไรเจ้านกอินทรีผู้เป็นสามีตอบว่าปัญหาทั้งสามข้อของท้าวกบิลพรหมมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งตอนเช้าราศีของคนอยู่ที่ใดซึ่งก็มีคำตอบซึ่งคำตอบก็มีอยู่ว่าตอนเช้านั้นราศีของมนุษย์หรือคนอยู่ที่หน้ามนุษย์หรือคนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้าข้อที่สองคำถามมีอยู่ว่าตอนเที่ยงราศีของคนหรือมนุษย์อยู่แห่งใดคำตอบมีอยู่ว่าตอนเที่ยงราศีของคนหรือมนุษย์อยู่ที่อกมนุษย์จึงต้องเอาเครื่องหอมประพรมอกอยู่เสมอและข้อที่สามคำถามมีอยู่ว่าตอนค่ำราศีของคนหรือมนุษย์อยู่แห่งใดซึ่งคำตอบก็มีอยู่ว่าตอนค่ำราศีของคนหรือมนุษย์อยู่ที่เท้ามนุษย์หรือคนจึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอนทุกครั้งซึ่งในขณะนั้นเด็กธรรมบาลกุมารได้ยินพญานกอินทรีสามีภรรยาคุยกันทั้งคำถามและคำตอบได้ยินและจำคำตอบจนขึ้นใจเพราะธรรมบาลกุมารมีความสามารถรู้ภาษานกจึงได้รู้คำตอบทั้งสามข้อจึงกลับสู่ปราสาทอันเป็นที่อยู่แห่งตนพอรุ่งเช้าวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันครบกำหนดตอบและแก้ปัญหาท้าวกบิลพรหมมาฟังคำตอบจากธรรมบาลกุมารก็ได้ตอบแก้ปัญหาตามที่ได้ยินพญานกอินทรีคุยกันถูกทุกประการและท้าวกบิลพรหมก็ยอมรับในความพ่ายแพ้จึงเรียกธิดาทั้งเจ็ดของตนอันเป็นบริจาริกาคือหญิงรับใช้ของพระอินทร์มาพร้อมกันแล้วบอกว่าตนยอมรับในความพ่ายแพ้และพร้อมจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมารแต่ถ้าเอาศีรษะของพ่อวางไว้บนแผ่นดินก็จะลุกไหม้ไปทั้งโลกถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศอากาศจะแห้งแล้งฟ้าฝนจะหายไปสิ้นถ้าทิ้งลงไปในมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรจะแห้งแล้งไปเช่นกันจึงสั่งให้นางทั้งเจ็ดคนเอาพานมารองรับศีรษะแล้วจึงตัดศีรษะส่งให้นางทุงสะธิดาคนโตนางทุงสะจึงเอาพานรับเศียรบิดาไว้แล้วแห่ประทักษิณหรือเวียนขวา รอบเขาพระสุเมรุ หกสิบ นาทีทุกปีแล้วอัญเชิญไปไว้ในมณฑลถ้ำคันธุรีเขาไกรราชบูชาด้วยเครื่องทิพย์พระเวสสุกรรมก็เนรมิตโรงประดับด้วยแก้วเจ็ดประการชื่อภควดีให้เป็นที่ประชุมเทวดาและเทวดาทั้งปวงก็เอาเถาชมูนวดลงมาล้างในสระอโนดาเจ็ดครั้งแล้วก็แจกกันเสวยทุกๆองค์ครั้นครบสามร้อยหกสิบห้าวันโลกสมมุติว่าเป็นหนึ่งปีเป็นสงกรานต์ธิดาเจ็ดองค์ของท้าวกบิลพรหมก็ผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของพระบิดาออกแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุทุกๆปีแล้วจึงกลับไปเทวโลก นางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ นางมโหธรเทวีและประวัตินางสงกรานต์ทั้งเจ็ดนาง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์ส่วนใครที่ยังไม่ทราบหรือว่าจำไม่ได้วันนี้เราก็มีเรื่องราวของประวัตินางสงกรานต์ทั้งเจ็ดมาเล่าให้ฟังประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามฝังลึกในชีวิตของคนไทยคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนย้ายการย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปจากราศีใดราศีหนึ่งจะเป็นราศีใดก็ได้แต่ความหมายที่คนไทยทั่วไปใช้หมายเฉพาะวันเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนเท่านั้นวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัตินางสงกรานต์ทั้งเจ็ดนางนางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชสวรรค์ชั้นที่หนึ่งในทั้งหมดหกชั้นซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปีหรือในวันสงกรานต์นั่นเองโดยมีเกณฑ์กำหนดที่ว่าวันสงกรานต์คือวันที่สิบสามเมษายนตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่นางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดองค์ได้แก่ หนึ่ง นางสงกรานต์ทุงสะเทวีนางสงกรานต์ทุงสะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ทัดดอกทับทิมมีปัทมาราแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับภักษาหารคืออุทุมพรมะเดื่ออาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสังเสด็จไสยาสน์เหนือปริศดางครุฑ สอง นางสงกรานต์โคราคะเทวีนางสงกรานต์โคราคะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ทัดดอกปี๊บมีมุกดาหารหรือไข่มุกเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือเตละหรือน้ำมันอาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขันพระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้าเสด็จประทับเหนือพยัคฆ์หรือเสือ สาม นางสงกรานต์รากสดเทวีนางสงกรานต์รากสดเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคารทัดดอกบัวหลวงมีโมราหรือหินเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือโลหิตหรือเลือดอาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือตรีศูลพระหัตถ์ซ้ายถือธนูเสด็จประทับเหนือวราหะหรือหมู สี่ นางสงกรานต์มณฑาเทวี นางสงกรานต์มณฑาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์หรือพลอยสีเหลืองแกมเขียว เป็นเครื่องประดับภักษาหาร นมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยาสน์เหนือปริศดางคัสภะหรือลา ห้า นางสงกรานต์กิรินีเทวี นางสงกรานต์กิรินีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑาหรือยี่หุก มีมรกตเป็นเครื่องประดับภักษาหาร คือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยาสน์เหนือปริศดางคชสารหรือช้าง หก นางสงกรานต์กิมิทาเทวี นางสงกรานต์กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทัดดอกจงกลมณี มีบุษราคำเป็นเครื่องประดับภักษาหาร คือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ เสด็จประทับยืนเหนือมหิงสาหรือควาย เจ็ด นางสงกรานต์มโหธรเทวี นางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา แก้วนิลรัตน์เป็นเครื่องประดับภักษาหาร คือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษา หรือนกยูง และนี่ก็คือเรื่องราวของนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดองค์ ส่วนนางสงกรานต์แต่ละปีจะเป็นใครบ้าง และนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นามว่านางมโหธรเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหาร เนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตามาเหนือหลังมยุราหรือนกยูงเป็นพาหนะเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อังคารเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตก สามร้อยหา ตกในจักรวาล หนึ่งร้อยยี่สิบหา ตกในป่าหิมพานต์ เก้าสิบหา ตกในมหาสมุทร หกสิบหา ตกในโลกมนุษย์ สามสิบหา เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีตุล ชื่อวายโยหรือธาตุลม พายุจัดน้ำพอประมาณ เกณฑ์นาคราชใช้น้ำปีนี้ นาคราชใช้น้ำเจ็ดตัว ทำนายว่าฝนแล้ง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์ นางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ นางมโหธรเทวี
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กัน